โทษทีที่ถ่ายแบบอันกล้องไม่ได้ มันต้องถ่ายแบบเนี้ย มันถึงจะมีแสง มันต้องถ่ายแบบนี้เว้ย โอ้โห เนี่ยเนี่ยเนี่ย มันค่อยจะมีแสง เนี่ย ประมาณเนี้ย โอ้โห กดให้หน่อยดิ เนี่ย แบบเนี้ย เนี่ย เดี๋ยวจะเล่นให้ดูเลย ถือกล้องให้หน่อย ถือกล้องให้หน่อยถือกล้อง ถือกล้องมาบังหน้าพี่เลย โอเค เอาเลย เอาเลย ถือกล้องถือไอ้ไฟเอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยกล้อง กล้อง นี่ อันนี้มันก็จะเป็นแบบ กดให้หน่อย นี่เราก็จะได้เล่นเจ้าปลาฉลามตัวนี้ กดเล่นไปกดเล่นไป นี่นี่นี่ โอ๊ย โอ๊ย เล่นดีๆหน่อย ห่างหายไปนาน โอ้นี่ไง เราได้เล่นเป็นฟรีแค่สามวีนะ เอากิน กินตรงนั้นด้วย โอเค เปิดเสียงให้ดังเลย ยายเปิดทีวีเรียบร้อย กิน อย่าไปสนเสียงทีวี เล่นไปเรื่อยๆ โอ๊ย กินแมงกะพรุนได้ไหมเออ ได้ได้ได้ อย่าง เออ กินกินระเบิดไม่ได้ มันต้องเป็นวานออก้าเท่านั้น เดี๋ยวซูมเลือดให้ดู เนี่ย เลือด กับ speed อย่าใช้ speed เยอะสิ รอ speed ใจหมดละ นี่นี่นี่เอาว่ายไปไหนว่ายไปไหน เฮ้ย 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 จะตายแล้วเฮ้ย โอ้โห ตายแน่ กิน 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 กินไป กินไป อย่าไปโดนในพวกนั้น บังคับ ไม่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  โอ้โห เฮ้ย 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 จะตาย จะตายตายตาย
จะจะนอน
ตาย ตาย ตายไม่ได้นะ
นะ
กิน กินในนั้น กิน หาปลาที่กินได้อะด้านบนยังกินไม่หมดเลย
โอเค
ยังเหลือคนอยู่
no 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 no
อ่ารีบขึ้นไป รีบขึ้นไป รีบขึ้นไป รีบ
no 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 no
เออ เออเออ
ตายเร็วแน่
ย่ำ เออ ได้เพชรมา
ฮู้กระ
ก็ดีอยู่
กระโดดโอ้
ไปกินคนสิ ไปกินคนสิ
โอเค อืม โอ้
stamina แล้วก็เพชร โอ้ ค่าที่เยอะพวกนี้คืออะไรกันแน่ โอ๊ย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 ทำอะไรเนี่ย อย่าเอามือมาบังฉลามได้ไหม ถ่ายฉลามไปถ่ายฉลามไป จริงๆเราควรจะโฟกัสที่ฉลาม แล้วก็เล่นดีๆด้วย โอ๊ะ <coughs> เพิ่งเห็น เร็ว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 ไปหาอะไรกิน เช่นนกอ่ะ โอ๊ยโอ๊ยจะปิดคลิปแล้วเนี่ย เดด
เดี๋ยวลองกันใหม่อีก
ใช้เพชรใช้เพชร
ที
กดกดกดเพชร
no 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 no
โอ๊ย กดเลื่อนไป ฉลามเกมนี้มันน่าเกลียดจังวะไม่ไม่ โอ๊ยโอ๊ยกดไอ้นี่ก่อนเอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึง กด กด เอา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 
กด
โอ๊ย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  โอ้
ก็เลยเดี๋ยว
ก็จบไปแล้วกับคลิปนี้ยัง
นี้ราคาเท่าไหร่
มันราคาใช้เพชรนั่นนะก็จบไปแล้วกับคลิปนี้ แล้ว โอเคจบก็ได้
จบแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวปิดคลิปเอง
บ๊ายบา
โอเคก็จบไปแล้วนะครับกับ
ย
Hungry Shark World บางทีผมอาจจะเล่นเทพกว่านี้ บ๊ายบาย
มา มาดู
โอ๊ยโอ๊ยปิดกล้อง อาจจะ